สวัสดีคร
สวัสดีครัับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ เม้าส์มันส์คันปากครับโชว์เบกภพครับมาแล
เต๋าทีวีพูลครับ คุณผู้ชม้นะฮะเวลาเดิมของเรานะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดย
ว
22HY 3 หัวเชื้อหลักคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
วิซีพัทไฮยานะฮะคอลลาเจนนะฮะการันตีเลยว่ารอยแดงรอยดำจางอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ
ลงลึกสู่ใต้ผิวไม่เหนียวไม่มันแห้งไวซึมไวใช้ได้ผู้ชายและก็ผู้หญิงใครมีปัญหาหน้าไม่สว่างหน้าไม่ใสหน้าไม่ผ่องหน้าไม่ออร่าหน้าไม่ติดแป้งต้องเปลี่ยนมาเป็นเซรั่มนะคุณผู้ชมนะฮะ
ฮะ
เซรั่มจะลึกลงไปมากกว่าครีมเพราะฉะนั้นเนี่ยผลการที่ใช้เซรั่มเนี่ยมันจะมากกว่าครีมหลายเท่าตัวเลยทีเดียวคุณผู้ชมวันนี้พูดมาขนาดนี้โอ้โหเป็นพันแน่เลยพี่เต๋าบอกเลยว่าราคาหลักร้อยค่ะ
ครับวันนี้นะครับ1ขวดนะฮะข้างกล่องราคา590 บาทนะครับขนาด 30 ml วันนี้ลดเหลือ1ขวด390 บาทเท่านั้นนะครับและมีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะครับจ่าย5ได้ถึง6แบบนี้ราคาเพียง 1,950 บาทเท่านั้นเองจ้ะสนใจนะครับโทรได้เลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะฮะ 0804628455 หรือนะครับที่ Line @22hy นั่นเองนะครับ
นะฮะมากันที่ข่าวบันเทิงกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเราไปดูรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้นะฮะกรณีที่คุณหมอพรทิพย์เนี่ยไปตอบชัดปมเส้นผมหาสารเสพติดเพจดังแนะว่าเส้นผมแม้ว่าจะตรวจไม่ได้หรือว่าไม่มีให้ตรวจแล้วก็สามารถใช้เส้นบริเวณตามร่างกายส่วนอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ บริเวณไหนคะ
เอาละฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นเส้นไหนนะฮะ
บริเวณไหน
รายการโหนกระแสนะครับรายงานบทสัมภาษณ์นะฮะของคุณหมอพรทิพย์นะฮะเปิดเผยถึงกรณีเหตุการณ์ที่เสียชีวิตของคุณแตงโมโดยในช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับคุณหญิงพรทิพย์ก็เล่าว่าเส้นผมเนี่ยสามารถตรวจสอบว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยเคยเสพสารเสพติดหรือไม่แต่ถ้าหากผ่านการโกนหัวไปแล้วเนี่ยไม่สามารถตรวจจากหนังหัวได้
เอา
เพราะยากที่จะรู้ว่าด้านไหนเป็นปลายเส้นผมหรือด้านไหนเป็นโคนผมนะครับ
ค่ะ
หานี้เองเนี่ยนะครับเมื่อนะฮะแม้ว่าเมื่อผมเนี่ยขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นของใหม่แล้วนะของเก่าก็จะไม่เหลือแล้วถ้าคนไปโกนหัวแล้วเนี่ยเอาผมมาตรวจเนี่ยก็จะมีความชัดเจนที่ไม่แน่นอนเอาง่ายๆคือความชัดเจนมันลดน้อยลงไป
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้นี่โยคีเนาะสองคนที่บวชไปนะฮะ
โยคีเพย์บอย
นะฮะทั้งนี้นะครับพี่หนุ่มกรรชัยเองก็ถามต่อแบบกว้างๆว่าถ้าคนที่ต้องการปกปิดเรื่องของการตรวจเส้นผมว่ามีสารเสพติดหรือไม่เนี่ยโกนผมทิ้งก็ได้ใช่ไหมพี่หนุ่มถามว่าถ้าคนจะหนีอ่ะแค่โกนทิ้งก็คือจะแบบก็ไปตรวจไม่ได้แล้วใช่ไหมคุณหมอพรทิพย์ก็เลยบอกว่าถูกค่ะนะฮะโอ้ตอบสั้นๆเลยนะฮะแล้วก็ห่วงแบบนั้นแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยก็ตรวจได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเยี่ยมบ้านคนก็เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ถึงกับโกนเนาะก็จะมีเส้นผมมันตกหล่นอะไรเงี้ยก็
เออ ค่ะ ค่ะ อืม ตกหล่นอยู่บ้าง
มันก็สามารถได้อะไรนะฮะไปตรวจได้ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในประเด็นเรื่องของเส้นผมตกเนี่ยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะอย่างก่อนหน้านี้เนื่องจากคุณโรเบิร์ตก็เขาเรียกว่าอะไรอะเจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดเผยว่าไม่สามารถขอตรวจจากคุณโรเบิร์ตได้เพราะตอนนั้นบอกว่าอะไรนะห่วงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ห่วงเส้นผม
ห่วงมากนะฮะเนื่องจากเพิ่งไป ไป
ทอผม
ทอไปปลูกหรือทอนะ
น่าจะทอ
เหมือนกันเนาะไปทำกับเกี่ยวกับเส้นผมมาไปปลูกผมมาเนี่ยนะฮะแต่ว่านะฮะในเวลาต่อมาเองเนี่ยโรเบิร์ตกลับไปบวชพราหมณ์พร้อมกับไฮโซปอแล้วก็มีการยินยอมให้โกนผมง่ายๆอย่างนั้นคนก็เลยสงสัยว่าทำไมอ่ะ
ค่ะ เออ เออ
ขอ2เส้นไปตรวจ DNA หาสารเสพติดไม่ได้ห่วงผมแต่เนี่ยโกนบลึบหมดเลยเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ห้าม
ได้
ค่ะนะคะ
อันนี้ไม่ได้นะไปบวชพราหมณ์ได้นะฮะ
ค่ะ
คราวนี้นะครับเพจดังอย่างที่บอกไป Dharma Addict นะฮะก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ด้วยบอกว่าตามนั้นแต่ขนส่วนอื่นที่งอกมาตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ก็นะที่ยังไม่ได้โกนออกไปเนี่ยสามารถเอามาตรวจได้อยู่
รู้เลยว่าขนส่วนไหน
ตรวจไหน
ครับขนแขขนหน้าแข้ง
ไม่แต่ว่า Dharma Addict เนี่ยก็คือบอกว่าหมออ้อยยังไงล่ะครับ
อุ้ย
ขยุมตรวจสักกำหนึ่งก็ได้ผลเหมือนตรวจเส้นผมเลย
หมออ้อยคืออะไร
ฮะ
หมออ้อยคืออะไร
ก็เป็นคุณหมอแล้วเป็นคุณหมอมั้ง
หมออ้อยไม่ใช่
อ่ะแล้วถามทำไม
หมออ้อยคืออะไร
หมออ้อยก็เอามารวมกัน
หมออ้อยก็เขาเรียกว่า diamond hair diamond แปลว่า
Diamond hair เพชร
hair
ขนหรือเส้น
ขนเพชร
ขนเพชร
ไม่ต้องใช้คำว่าหมออ้อยหรอกขนเพชรก็ได้
นั่นแหละ
โอ้มีขนเพชรปะ
มีดิ
มีขนเพชรนะ
ทุกคนมีหมด
บางคนไม่มีแก
อ้าว
บางคนไม่มี
อะไรเป็นไปได้เหรอ
บางมี
ไม่ขึ้นเลยสักเส้นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
หรอ
เขาบอกว่าคนโบราณก็ถือว่าคนไม่มีตรงนั้นนะเป็นคนจันไรนะ
จริงเหรอไม่เคยเห็นนะไม่
มีพี่เต๋าเคยเห็น
รู้ว่ามีแต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นมันน้อยใช่ไหม
มีน้อยส่วนใหญ่ก็จะมีกันบ้างประปราย นะฮะ
ขึ้นเป็นกระยุ่มกระยุ่มกระยอมกระยอม
ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นคนไม่รู้เรื่องของพวกนี้ไม่เป็นคน สวดมนต์
ว้าวสวดมนต์อะไรเมื่อวานนี้บอกว่ากูไม่ก็จำบทสวดไม่ได้
เป็นคนสวดมนต์
แล้วมาอยู่กับโยคีสององค์นี้สองคน
ผมเกี่ยวกับโยคีเพราะกูเป็นชีปะขาว
อุ้ยไม่ใช่
สวดมนต์
สวดมนต์เลยนะฮะ
อาจจะสวดหมออ้อยเหรอ สวด diamond hair นะ
ไม่อันนี้ ดราม่าอเด็กก็บอกว่าก็คงจะเป็นเส้นที่ไม่ได้โกนแน่นอนแต่บางคนเขาก็โกนเนาะบางคนเขาโกนเรื่องรักษาความสะอาดมันก็มีไง
ฝรั่งเขาโกนนะแต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยโกน
ไม่
จากประสบการณ์ของ
อมไม่โกนนะแต่อมใช้
ไอ้อีอมอย่าพูดจะอ้วก
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนทำความสะอาดไงแต่เราจะใช้ในการ
กูว่าแนะนำให้ไปห้องน้ำอ่ะห้องน้ำของไอ้สองคนเนี้ย แล้วมันก็จะมีหมออ้อยอ่ะ
มันก็จะมีหล่นอยู่
เต็มที่กรองน้ำมาเต็มเลย
<laughs> เย้
เลือกเอาสักเส้นหนึ่งอะค่ะ
เหลือสักเส้นหนึ่งอาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้นะ
ค่ะนะคะ ก็ไม่รู้อะค่ะก็เดี๋ยวไปดูกันเอาเองค่ะ
นะครับจบจากเรื่องนี้ไปดูคุณอ๋อมสกาวใจดีกว่านะครับอวยพรวันเกิดบุคคลปริศนาครับ
ทำไม เอาเมื่อ
ชาวเน็ตบอกอ๋ออวยพรแบบนี้รู้เลยว่าเป็นใครนะฮะ
มึงพูดดีๆนะ
อ้าวก็อ่านตามข่าวเนี่ย
เมื่อ วานมีวันเกิด มึงพูดดีๆนะ
ตอนนี้อ่านตามข่าวพี่อ๋อมเขาโพสต์ยังไงเราก็อ่านตามนะ
อ๋อมนี่ก็กล้ากล้ากูยอมอ๋อมจริงๆเลยอ่ะโอ้
เรียกได้ว่ามีข้อความให้แฟนคลับได้กดไลค์รัวๆอีกแล้วครับสำหรับคุณแม่สุดสวยสุดแซ่บอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ครับเมื่อล่าสุดเจ้าตัวออกเขาเรียกว่าร่ายยาวอวยพรวันเกิดให้กับบุคคลปริศนาท่านหนึ่งโดยไม่เอ่ยนามดูเหมือนว่าอ่านปุ๊บรู้ปั๊บว่าเขาหมายถึงใครโดยไม่ต้องสืบกันเลยทีเดียวนะฮะพี่อ๋อมโพสต์แบบนี้บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณอุดมการณ์ทัศนคติมุมมองของเราต่างกันแต่ฉันขอสู้ด้วยความคิด
ค่ะ เออ
ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
เออ
ขอให้หูดีให้ได้ยินเสียงความเดือดร้อนของชาวบ้าน
เออ
ขอให้ตาดีให้เห็นมองความทุกข์ยากของประชาชน
เออ เออ
ขอให้จิตใจดีเข้าใจความลำบากของประชาชน
เออ
และถ้ารู้ว่าไม่ไหวอย่าฝืน
เออ
ถ้าเหนื่อยก็ออกไปพัก
เออ
เพราะว่าถ้าฝืนแล้วทำไม
เออ
ถ้าฝืนปุ๊บคุณจะเหนื่อยเปล่า
เออ
และมันจะพาทุกคนพังไปหมดนะคะเพราะชาวบ้านทุกคนก็อยากมีความสุขค่ะพร้อมแปะแคปชั่นกำกับว่าฉันขอสู้ด้วยความคิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ เออ
และเชิญอวยพรวันเกิดกันค่ะท่ามกลางชาวเน็ตก็ไปกดไลค์รัวๆพร้อมแห่คอมเมนต์อวยพรวันเกิดกันสนั่นหวั่นไหวกันไปเลยทีเดียวนะครับ
บางคนก็แรงกว่านี้อันนี้ไม่ได้อะไรกับใครนะคะก็เห็นในโลกโซเชียลเขาส่งกันมา
เรา
คำว่าอุ๊ยนิดเดียว
อืม
ตายแล้ว
อืม
คำว่าตายแล้วตัวเบ้อเร่อเลย
อุ้ยตายแล้ว
เออ
แต่มันเป็นคำอุทาน
ไม่คำว่าอุ๊ยแค่นี้แค่นี้เดียวแต่คำว่าตายแล้วต้องฝ่ามืออ่ะ
เออเออ เออแต่ถ้าอุ้ยตายแล้วมันเป็นคำอุทาน
และใช้คำอุ๊ยใช้สีดำ
เออพื้นหลังพื้นหลัง
แบ็ค สีน้ำเงิน
<laughs> เลย
แต่ตายแล้วเนี่ยใช้สีแดง
ชัดเจนไหม บัลเลอร์
กูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปสาปแช่งแล้วแต่ทีเนี้ย อุ้ยตายแล้ววันนี้วันเกิดของคนโอ้โหก็แรงเกินนะบางทีนะ
เออเออ เขาตกใจไงบริบทคำไง มันมีคำว่าอุ้ยอยู่ก็ต้องมองดีๆ เออถ้าเราไปอ่านเขาตายแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ดี
กูอ่านครั้งแรกกูว่าตายแล้วไง
เราไม่เห็นคำว่าอุ้ยเหรอ
มันแบ็คสีน้ำเงินไงแล้วตัวอักษรน่ะมันเป็นสีดำไง
เออ แต่มันมีคำว่าอุ้ยใช่ไหมล่ะ
มันมีคำว่าอุ้ยเป็นเดี๋ยว
อ่า มันเป็นคำอุทานอุ้ยตายแล้ววันนี้วันเกิดคนนี้นี่ว่าหรืออวยพรวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เออประมาณนี้เราก็คิดในแง่ดี
เห็นอย่างนี้มาสองรอบแล้วนะ
เออ
เห็นอย่างนี้มาสองรอบแล้ว
รอบแรก
พี่ข้างบ้าน
<laughs>
พี่ข้างบ้าน
พี่เข้าบ้านอีกแล้วเหรอ
เออ
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
โอ้ยอย่าเลย
เออเออ
อืม
เออ
อย่าเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอายุ่งไม่เอา
เออ เออตอนนั้น
ฉันไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรกับเรื่องพวกนี้เธอก็รู้อยู่
เออเรายังไม่ได้หมายถึงใครเลย
ไม่เอากูรู้ว่ามึงรู้ทุกคนก็รู้คนเดี๋ยวนี้ฉลาดจะได้หา
เออ เออ
กูยังตกใจเฮ้ยอะไรวะ
เออ
แล้วขึ้นภาพแบบว่าเป็นภาพแบบฌาปนกิจอ่ะอุ้ยตายแล้ว
<laughs> ข่าวดำพอ
ก็นั่นแหละ
เออชาวพนักกิจเรื่องปลอมเผาเลย
ว่าอะไรอ่ะ คือดิฉันเปิดเฟซไงดิฉันเปิดเฟซเอ้ยอะไรอ่ะ
เออ เออเออตกใจไหม อุ้ยตายแล้ว
โอ้ แรง
เออแรงอยู่นะ
แรงอีพวกนี้แรง
เออ
อีพวกนี้แรง
แต่ที่เรามาอ่านคุณอ๋อมเขาอวยพรเขาเรียกอวยพรวันเกิดแบบดีนะไม่ได้อะไรนะเขาบอกแล้วเขาบอกว่าเขาขอสู้ด้วยความคิดถึงแม้ว่า
อื ม
คือจะอยู่กันคนละขั้วแต่ก็ไม่ได้ที่จะมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ดีอ่ะคุณอ๋อมเขาก็ดีนะก็ที่อ่านไปเขาก็ไม่ได้อะไรเลย เขาแค่บอกว่าให้หูตาสว่างแค่นั้นแหละเห็นใจประชาชนบ้าง
มันมีอีโอม
อะไร
มันมีความหมายในยะ
ก็รู้
มันมีความหมายในยะ
เราก็ไม่ได้ไปมองนัยยะหรอกเรามอง
กูมองในยะ
<laughs> เนี่ยแล้วเมื่อกี้บอกไม่คิดอะไรไม่อยากยุ่งโถ
กูตกใจไง
อ่า
อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ก็ ต้องระวังไม่ได้หรอก
เออ แล้วสรุปแล้วเมื่อวานวันเกิดใคร
ฮะ
เมื่อวานวันเกิดใคร
ลุงข้างบ้าน
เออลุงข้างบ้านเหรอโอเคครบรอบวันเกิดอะไร
มึงอย่า หาเรื่องกูโดนมึงจะหาเรื่อง
แค่ถามแค่นี้มัน
กูไม่ค่อยยุ่งการเมืองแล้วเดี๋ยวนี้
เนี่ยนี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรเลยนะ
อ้าว นักการเมืองมีเป็นร้อยคนอย่ามาเดือดร้อนสิ
แต่ว่าลุงข้างบ้านเป็นนักการเมืองเหรอ
ลุงข้างบ้านเป็นนักการ
นักการเมือง
พานโรง
อ๋อโอเคจบไปนะฮะ
ค่ะนะคะ
อ่ะพักเบรกดีกว่าถ้าไม่อยากยุ่งก็ต้องพักเบรก
อุ๊ย
อุ๊ย
นะคุณผู้ชมนะครับ 22HY นะฮะคุณผู้ชมนะวิซีพัทไฮยาคอลลาเจนนะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแห้งไวซึมไวเห็นผลไวรอยแดงรอยดำอันนี้หายแน่นอน
เออ ครับ
ริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยซึมไว
อืม
แล้วก็เห็นผลในเรื่องของรอยแดงรอยดำเนี่ยพี่เต๋าบอกเลยว่าคุณจะ Amazing
อ่า
Amazing คุณจะตื่นตาตื่นใจหลังจากคุณใช้ได้ประมาณ1สัปดาห์คุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่พูดมาที่ฉันไม่ได้โกหกนะเพราะว่าเขาใส่หัวเชื้อไปเลยคุณผู้ชมนะฮะ
อ่า อืม อืม
วันนี้เอาลองกันแบบว่า เขาเรียกว่าสวนกระแสเศรษฐกิจสวนยูเครนกับรัสเซียเลย
ครับ
นะคะก็ราคาพิเศษเลยค่ะ
ราคาพิเศษข้างกล่อง590ไม่ขายครับวันนี้ลดเหลือ1ขวดเนี่ย30 ml เนี่ยราคา390 บาทกับ 22HY นะครับและมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับจ่าย5ได้ถึง6แบบนี้ราคาพิเศษเพียง 1,950 บาทเท่านั้นเองใครสนใจครับโทรได้เลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ 0804628455 หรือที่ LINE แอดนะฮะนี่เลยพิมพ์ @ ตามด้วย 22HY นั่นเองครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ